สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีไฟ ABS โชว์ ไฟเครื่องยนต์ ไฟลมยาง โชว์ที่หน้าจอนะครับ เราจะทำการตรวจสอบครับ โดยเครื่องมือที่เราจะตรวจสอบนะครับ จะเป็นโปรแกรม ISIS นะครับ หรือ ISTA นะครับ ที่เราจะใช้ในโปรแกรมนะครับของ BMW จะมีสายแลนนะครับ ที่ว่าจะไปเชื่อม แล้วก็จะมีหัวต่อ ISIS นะครับ จะเป็นหัว OBD นะครับ ที่ว่าจะเสียบเข้ากับคอมนะครับ ทำการเชื่อมต่อกับตัวรถนะครับ เพื่อดูและตรวจสอบรหัสความผิดปกติครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะพบว่ามีรหัสความผิดปกติ ฟ้องเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหลังขวานะครับ เราจะเข้าทำการทดสอบโมดูลนะครับ เพื่อเจาะรายละเอียดให้ลึกลงกว่านี้นะครับ โปรแกรมที่เราวิเคราะห์ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมฟ้องเซ็นเซอร์ความเร็วล้อด้านหลังขวานะครับ มีปัญหา ซึ่งโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ละเอียดมากครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการถอดล้อนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ความเร็วล้อนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดล้อแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ABS นะครับ จะเดินสายมาแล้วจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะทำการถอดปลั๊กตรงนี้ก่อน แล้วก็ขันจีบ 30 นะครับ เป็นประแจจีบนะครับ ขันออกนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเซ็นเซอร์ ABS นะครับ หรือเซ็นเซอร์ความเร็วล้อครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เราเดินสายให้เหมือนเดิม เพื่อป้องกันสายขาดนะครับ จากนั้นนะครับเราจะกลับมาที่หน้าจอนะครับ เพื่อทำการลบรหัสความผิดปกติออกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่มีโค้ดผิดปกติตัวไหนติดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากโค้ดที่ติดจะเป็นสีส้มนะครับ แต่อันนี้เป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับ เมื่อเราทำการลบโค้ดไปแล้วนะครับ ให้เราทำการวิ่งทดสอบประมาณ 4-5 กิโลนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีไฟโชว์อีก